สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มีการทำเวิร์กช็อปกันนะคะ Powerful Collaborate ค่ะสำหรับ 3DEXPERIENCE นะคะวันนี้ภาพบรรยากาศเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะ การมา training วันนี้ก็จะเป็น train ที่บริษัท applicad จำกัดมหาชนนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศค่ะนี่เบรกอยู่ก็แบบชิลๆสวัสดีค่ะแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมเต้นะครับจากเซนโซคอนนะครับ
มีความคาดหวังอะไรก่อนหน้านี้คะที่จะเข้ามาอยากเรียนรู้อะไรบ้างก่อนหน้านี้
อยากทำให้ flow ของงานมันง่ายขึ้นอย่างเช่น ตัว SWIM ก็คือทางบริษัทสนใจอยู่ณตอนนี้ครับ แล้วก็อยากจะเข้ามาดูว่า3DEXPERIENCE มันเป็นรูปแบบไหน
มีแอปพลิเคชันไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
ที่ชอบเลยก็คือการที่ เราสามารถส่งงานอะให้คนอื่นได้โดยที่เขาไม่ต้องมีโปรแกรม
อืม
อันเนี้ยคือบอกตรงว่าเป็นเป้าหมายที่มาโดยตรงเลย เพราะว่างานผมเป็นงานออก site
อืม
นะครับ คือบางทีเห็นใจกับพวกวิศวกร ที่ออก site อะเขาดีผมขึ้น tower 30-40 ชั้นอะผม ถ้างานมีปัญหาต้องลงมาดูอย่างเงี้ยแต่ว่าเราส่งเข้ามือถืออย่างเงี้ย เขาสามารถซูมดูแล้วก็ บอกเลยบางทีขนาดไม่มีแค่จุดหนึ่งเงี้ย เขาวิ่งลงมาวัดมาดูในแบบเนี้ยมันเสียเวลา ใช่ก็เลยก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มากครับนะครับ